วันนี้แม่อุ๊พามาดูรีสอร์ทติดแก่งสามชั้นพร้อมจุดเล่นน้ำของรีสอร์ทแบบ VIP แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าแก่งสามชั้นตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นรีสอร์ทแรกนะคะ แล้วก็ลงไปเล่นน้ำเลยนะคะสำหรับท่านที่เคยมาแก่งสามชั้นจะเห็นว่าจะมีปัญหาไม่มีที่จอดรถใช่ไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ เพียงลูกค้าเราจองเข้าพักที่รีสอร์ทปุ๊บนะคะ มีที่เล่นน้ำส่วนตัวแบบนี้ค่ะ จะมีจุดให้ ผู้มาเข้าพักนะคะ ได้เล่นน้ำเลยนะคะ จุดนี้ หน้ากว้างติดถนนนี่เกือบ 50 เมตรเลยนะคะ ก็จะมีลำธารให้เล่นน้ำตรงนี้เลย ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นที่ดินที่เป็นส่วนของรีสอร์ทนะคะ สิงหาคมนะคะก็จะเป็นระดับน้ำประมาณนี้เลยนะคะ ข้างหน้าก็คือเป็นลานจอดรถของ แก่งสามชั้นเลย เนี่ยค่ะ ถ้าเรามาพักที่รีสอร์ทนี้นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ จุดให้เรามา ปิ้งย่างแคมปิ้งตรงนี้ได้เลยนะ นั่งชิลตรงนี้ค่ะ บริเวณหน้ารีสอร์ทของเรานะคะ เนี่ยค่ะหลักเขตนะ ก็คือจะเป็นที่เสาไฟต้นนี้ค่ะ ด้านข้างของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นแนวรั้ว จุดนี้ก็จะเป็นจุด ให้นักท่องเที่ยวจอดรถ แล้วก็ลงเล่นน้ำที่แก่งสามชั้นเลย เดี๋ยวอุพาไปดูแก่งนะคะ เดี๋ยวนี้เข้าไปดูในรีสอร์ทก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้พามาดูบริเวณของ จุดเล่นน้ำของรีสอร์ทนะคะ ค่ะ จุดนี้ก็คือจะเป็นจุดเล่นน้ำของรีสอร์ทเลยค่ะ เป็นส่วนตัว VIP มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำใสไหลเย็นเลยนะ มีทางขึ้นให้เรียบร้อยค่ะ นี่ โอ้นี่น้ำน่าเล่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาวันหยุดนะคะ มาวันธรรมดาลูกค้าก็เลยยังไม่เยอะนะคะ นี่ด้านหน้าของรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้ก็มานั่ง เล่นน้ำได้เลยนะ ไม่ต้องเสียค่าบริการเพิ่มนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในตัวของรีสอร์ทค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ จะเป็นที่ดินขนาด 4 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวานะคะ มีห้องพักทั้งหมด 11 ห้องนะคะ เป็นห้องพักราคา 1,200 สำหรับ 2 ท่าน 3 หลังนะคะ แล้วก็ 1,500 สำหรับ 3 ท่าน 5 หลังนะคะ แล้วก็มีบ้านใหญ่หลังละ 4,000 อีก 2 หลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดเช็คอินของ ผู้เข้าพักนะคะ เป็นล็อบบี้ของ ทางรีสอร์ทนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู สังเกตก็คือจะมีความเขียวชอุ่มชุ่มชื่นนะคะ มีทั้งพืชผักสวนครัวไม้ประดับนะคะ ตรงนี้ก็มีพริกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกาสะลองนะคะ ต้นปีบ ราคาที่พักเนี่ยเริ่มต้นที่ 1,200 เนี่ยนะคะ ฟรีอาหารเช้านะคะ ซึ่งตอนนี้หาได้น้อยมากเลยนะ ตรงนี้เราก็จะเห็นจุดเล่นน้ำหน้าที่พักเลยนะคะ ข้างหน้าก็จะนี่ค่ะมีต้นทุเรียนนะ มีต้นทุเรียน ลองกองมะม่วงนี่ทุเรียนต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ แปลงนี้ค่ะ ผู้เข้าพักเก็บผลไม้กินได้ฟรีเลยนะ รายได้นะคะ แปลงนี้ก็ถ้าเข้าพักเต็มทั้งหมดที่อุบอกเนี่ยค่ะ ก็รับประมาณวันละ 20,000 เลยนะ ไปค่ะ ไปดูที่ดินกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีเป็นปลูกบอนสีต่างๆไว้นะ รีสอร์ทหลังที่1นะคะ รีสอร์ทหลังที่1ตรงเนี้ยเราสามารถมาจอดรถบริเวณด้านหน้ารีสอร์ทได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมี ต้นมะยงชิดค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นมะยงชิดนะ ขนุน มีทุเรียนเพิ่งลงเพิ่มนะคะ ที่ดินนะคะก็ จะเป็น แนวสี่เหลี่ยม นี่เป็นส่วนของห้องพักหลังที่3นะคะ ก็จะเป็นโซนของมะยงชิด ซึ่งลูกไซส์ใหญ่มากเลยนะ ตรงนี้ก็ อาจจะมาขอเป็นจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ เวลาที่เทศกาลคนเยอะๆห้องพักเต็มนะคะ ก็สามารถใช้ เปิดรับนักท่องเที่ยวที่เป็นจุดกางเต็นท์ได้เลยนะ ตรงนี้เคยรับกางเต็นท์ไหมพี่ ถ้ารับครั้งเท่าไหร่เต็นท์เท่าไหร่ กรณีนะคะถ้าเกิดเรามีผู้เข้าพักเต็มนะคะบริเวณเหล่านี้เราสามารถ กันโซนสำหรับกางเต็นท์ได้เลยนะคะหลังละ300เลยรายได้เพิ่มนะคะช่วง high season นะ โอ้ตอนนี้มา บ่าย 2 โมงนะคะอากาศเย็น สดชื่นนะคะจะเห็นเลยว่าแนวขอบของเขาเนี่ย จะปลูกเป็นต้นใช่ต้นกฤษณาไหมพี่ แนวเขตที่ติดกับ แก่งสามชั้นนะคะก็จะเป็นต้นกฤษณาไว้เลย เนี่ยค่ะ ด้านข้างนี่ก็จะติดกับ จุดเล่นน้ำของแก่งสามชั้นนะคะที่เป็นลานจอดรถฝั่งนี้ เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นแนวไม้กฤษณายาวๆแบบนี้เลยนะ ฝั่งนั้นก็คือจะเป็นแก่งสามชั้นแล้วก็ลานจอดรถนะคะ รีสอร์ทนะคะก็จะออกแบบเป็นแบบ ยก พื้นขึ้นมานะคะแบบนี้ แล้วก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะมี3ขนาดค่ะก็คือสำหรับ2ท่านเริ่มต้นที่ บ้านหลังละ 1,200 บาทนะคะ ส่วน บ้านหลังใหญ่นะคะขนาด3ท่าน ก็หลังละ 1,500 บาทค่ะ ผลไม้ที่อุมาตอนนี้ก็คือเดือนสิงหาที่ยังเห็นอยู่ก็มีส้มโอนะคะ นี่ ส้มโอ ผู้ที่เข้ามาพักสามารถเก็บผลไม้กินได้เลยนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลย เป็นรีสอร์ทที่มีความร่มเย็นนะคะโดดเด่นก็คือ เราเข้ามาค่ะก็ได้เล่นน้ำได้กินผลไม้นะคะนี่ก็มีต้นสะเดา แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะ เนี่ยค่ะ ราคานะคะ ยกแปลงเนี่ยค่ะ เพียง28 ล้านนะ ฟรีค่า โอนค่าภาษี เป็นส่วนของท้ายแปลงที่ดินนะคะก็จะเป็นรีสอร์ทหลังใหญ่นะคะ มีเป็น ห้อง ขนาดนอน3ท่านนะคะ คือต้นไม้เขียวชอุ่มมากๆเลยนะ หิ้วกระเป๋าเข้ามาประกอบกิจการรับทรัพย์ได้เลยนะคะกำไรมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ดูเพลินๆอยู่อาจจะ บอกขายไปแล้วนะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็ติดกับถนนสาธารณะนะคะ ด้านหลังเลย ค่ะ แล้วก็มีต้นส้มโออีกแล้ว มะม่วงลองกองผลไม้รวมเลยนะคะ อันนี้ก็กระท้อน แล้วก็มะยงชิดนะคะ เนี่ย มะยงชิด อันนี้ต้นเงาะ ตรงนี้ก็จะมีต้นสักค่ะ อันนี้ก็เพิ่งปลูกทุเรียนเข้าไปนะคะ ทุเรียนเริ่มปลูกเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เกือบ50 ต้นเลยนะ ทุเรียนเยอะมากเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น บ้านพักของพนักงานนะคะ ก็จะมีโหส้มโอดกมาก ส่วนนี้ เนี่ยค่ะส้มโอดกมาก อยู่ท้ายแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีรั้วตะข่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดกับสวนกฤษณาของเพื่อนบ้านค่ะ ตรงนี้ก็จะมีส้มโอนะคะ แล้วก็มีบ้านคนงานนะคะ ขนาด3ห้องนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะยงชิดค่ะ กระท้อน มีลีลาวดีนะคะ นี่คนงานพักที่นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีทุเรียนอีกแล้วโหทุเรียน ถ้าทุเรียนขึ้นมานี่ก็กำไรแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบที่ติดภูเขาติดน้ำนะคะ ทุเรียนก็จะงามมากเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซนของกระท้อนนี่ทุเรียนค่ะ ทุเรียนพาเดินกลับนะคะ ก็ เนื่องจากตอนนี้มันเป็นยุคโควิดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงนักเรียนเปิดเทอมแล้วด้วยนะคะ ก็จะได้แค่ช่วงวันหยุดเทศกาลเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับ การท่องเที่ยวนครนายกนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะมา ทำเป็นงานสัมมนานะคะ ก็สามารถมีบริเวณด้านหลังที่อูเดินออกมาเมื่อกี้นะคะทำเป็นอาคารสัมมนาได้เลยนะ หรือจะมา สร้างตรงนี้ก็ได้เนี่ยค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ว่างๆนะคะ เราสามารถทำอาคารเพิ่มสำหรับรับ วันธรรมดานะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนเต็มเลยนะ ทุเรียนเยอะนะคะ แปลงนี้คร่าวๆที่เห็นนี้ก็คือเกือบ50ต้นแล้วนะ แล้วก็ต้นยางนาเห็นต้นยางนาต้นนี้ไหม เนี่ยค่ะ แค่ต้นยางนาต้นนี้ก็เกือบต้นละ 80,000 แล้วนะ เนี่ยค่ะ มูลค่าที่ได้แน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมคะแปลงนี้เป็นรีสอร์ทที่ทำเลสวยที่สุดในมือของแม่อุนะคะสำหรับที่ดินนครนายก คนที่มองหารีสอร์ทที่เปิดกิจการรับทรัพย์ได้เลย แปลงนี้นะคะ มีห้องสำหรับผู้เข้าพัก 11 ห้อง ถ้าเข้าเต็มนะคะ ช่วงเทศกาลที่ผ่านมานะคะ ทุกห้องก็คือรับคืนละ 20,000 บาทนะคะ ความพิเศษกว่านั้นคือเราเรียกลูกค้าโดยที่มีผลไม้เต็มสวนเนี่ยสามารถเก็บกินฟรีได้เลยค่าห้องพักคืนละ 1,200 ถึง 1,500 แล้วก็บ้านหลังละ 4,000 บาท สนใจนัดดูที่ดินแปลงนี้นะคะ รีสอร์ทพร้อมสวนแล้วก็ผลไม้ติดกับริมธารแก่งสามชั้น ขนาดอีกนิดนึงจะ 5 ไร่นะคะ ราคาเพียง 28 ล้านนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ แล้วก็สนใจนะคะ นัดแม่อู้ดูก่อนเลยนะ ดูอยู่อาจจะมีการโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ นัดแม่อู้ล่วงหน้านะคะไงเจอแม่อู้ที่แปลงที่ดินนะคะ